เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่อง ความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญา เพื่อเป็นการบำเพ็ญ บุญบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบารมี เป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง ใครคิดว่าการทำความดี มันทำได้ยากกระนั้นหรือ จริงๆแล้วการทำความดีไม่มีความ ลำบากยากเย็นอะไรเลย ถ้าเราคิดว่าการทำดีก็เหมือนกับการที่เราต้องบริโภคน้ำและอาหารในทุกๆวันแล้วนั้น การทำความดีก็จะกลายเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องทำโดยอัตโนมัติในทันที ความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องลงมือทำเอง อย่ารอแต่จะอธิษฐาน ขอให้ฟ้าดิน หรือเบื้องบนประทานสิ่งดีๆมาให้กับเรา เราต้องลงมือทำความดีด้วยตัวเราเอง มีความตั้งใจและเชื่อมั่นว่า เมื่อเราสร้างสมแต่กรรมดีแล้ว สิ่งดีๆก็จะตามมาเอง คนทำดีย่อมได้ดีเป็นเรื่องที่แน่นอน อยู่ที่ว่าความดีนั้นจะงอกเงยออกดอกออกผลให้เราได้ชมเชยเมื่อไรเท่านั้นเอง ขออย่าได้หยุดทำความดี จงทำดีต่อไปกรรมดีจะส่งผลให้เกิดแต่สิ่งที่ดีๆตามมา ให้เป็นมงคลต่อชีวิตของเราต่อๆไป ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพระเตปัญญา ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชน ตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ของท่านเทอญ ขอเจริญพร